สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาพับเหรียญโปรยทานริบบิ้นกันนะคะ อันนี้เป็นลายดอกไม้สวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะทำง่ายๆไม่ยากเลย ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้า มาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์นะคะของเราก็จะมีริบบิ้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นลายจุดนะคะ สีบานเย็นนะคะ ลายจุดสีบานเย็นนะคะ เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์2นะคะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะออกเป็นทั้งหมด4เส้นด้วยกันนะคะ แต่ละเส้นจะมีความยาวเท่ากับ40เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีเหรียญ1บาทกรรไกรนะคะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ริบบิ้นเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราตัดปลายทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อง่ายในการที่จะสานแล้วก็สอด สอดแล้วก็สานนะคะ เรานำมาซ้อนกันค่ะ เราวัดปลายเข้าไปนะคะ จากปลายแหลมนะคะ เข้าไป10เซนติเมตรนะคะ10เซนติเมตรแค่นี้นะคะ แล้วเราก็กดให้เป็นรอย เราจะมาทำฐาน4กันนะคะ เราหยิบริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาโดยให้เส้นสั้นอยู่ข้างบนนะคะ เส้นยาวอยู่ด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นเส้นที่1แล้วก็ตามด้วยเส้นที่2นะคะ สวมทับไปในเส้นที่1เส้นที่3สวมทับเส้นที่2และเส้นที่4นะคะ เราจะสอดเข้าไปในช่องของเส้นที่1ในบ่วงของเส้นที่1นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็หยิบนะคะ เส้นที่3ให้ลอดบ่วงเส้นที่4ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับดึงให้แน่นนะคะ วางเหรียญตรงกลางค่ะ เราจะหยิบเส้นสั้นนะคะ ที่อยู่ด้านล่างพับขึ้นมาข้างบน ซ้ายพับไปทางขวา ข้างบนนะคะ พับลงมาข้างล่าง แล้วก็เส้นที่อยู่ทางขวามือ พับไปทางซ้ายมือ โดยสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็ดึงกดกดดึงดึงกดกดนะคะ เหรียญเราจะได้ไม่หล่นนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ เราจะพับเก็บนะคะ เส้นสั้นอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นการล็อกเหรียญไม่ให้เหรียญหล่นนะคะ เริ่มด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลย นี่แล้วก็เสร็จอันนี้แล้วนะคะ ต่อไปพลิกกลับด้านนะคะ เราจะมาเริ่มทำ กลีบตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะทำริบบิ้นเส้นบนก่อนนะคะ เราก็จับนะคะ จับริบบิ้นนะคะ วนไปทางซ้ายแบบนี้ นะคะ แล้วก็วนกลับมาทางขวา ให้เป็นรูปแหลมแบบนี้นะคะ มุมแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็จับปลายชี้ไปทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ หมุนนะคะ หนึ่งรอบ แล้วก็หงายขึ้น แบบนี้นะคะ แล้วเราจะใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ช่องที่อยู่ติดกับ เส้นนะคะ สอดเข้าไปข้างในเลยค่ะ แล้วก็ดึง ก็จะได้รูปแบบนี้ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ จับริบบิ้นให้ชี้ไปทางซ้ายมือแบบนี้ แล้วก็วนไปด้านหลัง แล้วก็จับวนให้ชี้มาทางขวามือแบบนี้นะคะ ให้เป็นยอดแหลมแบบนี้ แล้วก็จับปลายนะคะ บิดลงค่ะ บิดลงแล้วก็หงายขึ้น ตามแบบเลย แล้วใช้ปลายสอดเข้าไปนะคะ ในช่องของ ที่ติดกับเส้นที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ เมื่อกี้หมุนผิดนะคะ หมุนใหม่นะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงนะคะ อย่าดึงแรงนะคะ ก็จะได้ออกมาตามรูปแบบนี้ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราทำกลีบดอกข้างในค่ะ กลีบนี้นะคะ เราจะทำเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จับเส้นที่ชี้ไปข้างบนพับลงมา พับเก็บมาข้างล่างนะคะ แล้วก็จับเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือนะคะ จับบิดไปทางด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้ชี้ไปทางขวามือค่ะ ตามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จับริบบิ้น คว่ำลงมาแบบนี้ ให้ด้านเรียบหงายขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องถัดไปนะคะ ริบบิ้นก็จะทะลุด้านนี้นะคะ ค่อยๆดึง แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ ทำเส้นทางซ้ายมือจับวนไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็จับพลิกคว่ำลงมาให้ด้านที่ไม่มีลายหงายขึ้น ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ถัดมานะคะ แล้วก็ดึง เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ นี่เราก็ทำเสร็จ4เส้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงปรับแต่ง แบบนี้นะคะ ต่อไปเราพลิกไปด้านหลังค่ะ เราจะทำด้านหลังกันนะคะ เราก็ตัดเส้นสั้นออกค่ะ เราจับเส้นที่ชี้ไป ข้างบนนะคะ จับบิดไปทางซ้ายมือแล้วก็จับวนลงมาให้ ปลายชี้ไปทางขวามือนะคะ สอดเข้าไปในช่อง ของริบบิ้นนะคะ ตามแบบเลยค่ะ แล้วก็ใช้เส้นเดิมนะคะ วนกลับให้ปลายชี้มาด้านล่าง แล้วก็สอดเข้าไป ในช่องถัดไป แล้วก็ดึง อันนี้ข้างหลังก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนริบบิ้นที่เกินมานะคะ เราก็ตัดออกเลยค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำให้เป็นกลีบ วางเรียบกับพื้น กลีบแบบนี้นะคะ เราก็จับปลายตรงนี้นะคะ จับกลีบดอก ให้นอนลงแบบนี้ อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะริบบิ้นเหรียญโปรยทานนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งง่ายๆนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้เราจะทำเป็นลายดอกไม้ด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนอันแรกที่เราทำไว้นะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นลายแบบนี้นะคะ สวยทั้งสองแบบนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ